ไอดี
อือฮึ
เย็นนี้เราไปถ่ายรูปที่คอนเทนเนอร์บนเขามูโน่กันไหม
ผมไปไม่ได้อ่ะ เย็นนี้กะว่าจะใส่ปุ๋ยสวนผักนิดนึง
ฉันไปกับฟาติฮะก็ได้
สามสี่ สวยมากเลยอ่ะแก
วันนี้จ้ะเราสองคนบังเอิญกันอีกแล้วนะ สงสัยเป็นเนื้อคู่กันแล้วล่ะ
มามาลงมาถ่ายรูปเร็ว ที่นี่สวยมาก
วันนี้ช่วยนั่งบนรถผมหน่อยครับ ขอถ่ายรูปคนสวยๆนิดนึง เดี๋ยวช่วยถ่ายให้ผมหน่อย พอได้พอได้
ได้ หนึ่ง สอง สาม
ฉันอิจฉาเธอจังมีคนมาจีบเยอะเลยอ่ะ
นี่เธอ ฉันไม่ได้คิดอะไรมากหรอก เพื่อนๆเราทั้งนั้น
แหมแหมฉันรู้นะเธอก็ชอบฟาราฮังอยู่เอะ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 
บ้า แต่ฟาร์ฮังก็เอาใจฉันเก่งอ่ะ ไอดีไม่ใส่ใจฉันเลย วันๆเอาแต่ปลูกผัก เล่นบอลกับเพื่อนๆ น่าเบื่อ ฉันจะเลิกกับมันละ
เฮ้ยไอดีเป็นคนดีนะขยันทำงานเล่นกีฬาใครๆก็ชอบเขาอ่ะ
เขาอาจจะไม่ใช่ของฉันก็ได้
วาณี ฉันจะขยันทำงานเก็บตังค์ เธอจะได้ไม่ลำบากมาอยู่กับฉัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล เอ็งไปส่งของหน่อย
เจอกันที่ไหน
ที่เดิม
ได้ได้
โอเค
เมื่อกี้ฉันเห็นนุชดินกับฟารหันแปลกๆเลยอะ
ฉันกลับก่อนนะ ฉันมีธุระ
อะไรของแกวะ
ไอดี เราเลิกกันนะ
ผมกำลังจะไปหาเธอพอดีเลย แต่รถดันสตาร์ทไม่ติดอ่ะ
พอกันทีเหอะ เธอไม่มีอะไรสักอย่างจะซื้อใจฉัน รถเก่าๆแบบนี้ฉันจะซ้อนท้ายยังอายเลย เราคงไปด้วยกันไม่ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนวานี
นี่เหรอร้านชาบูของเธอ ทำไมเธอไม่บอกฉันว่าเธอทำอาชีพนี้
ฉันกำลังจะบอกเธอแล้วว่าเธอรักคนผิด คบคนขายยาน้ำตาก็จะอาบแก้มแบบนี้แหละนะ
วานี อย่าไปหลงรักคนที่เล่นยาเสพติดเลยนะ ผู้เสพตาย ผู้ค้าติดคุก กลับมาอยู่กับผมเถอะ ถึงผมจะจน แต่ผมสามารถให้ความสุขและชีวิตที่สดใสกับเธอได้เช่นกัน